สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่เม เอฟ ซี นะคะ วันนี้ควานอุ้ยนะคะบ่นอะไรก็ไม่รู้ เก็บหลักคนเดียวก็บ่นอะไรไม่รู้นะ อะไรนี่ทำอะไร
เก็บขี้ช้าง
เออบ่นอะไรบ่นอะไรบ่นอะไร
เพราะว่า ซื้อรถดำให้ผมหน่อยผมอยากได้รถใหม่แล้วนี่
<laughs> อยากได้รถ
รถดำอ่ะรถดำนะ
อยากได้รถดำ
ใช่รถดำอยากได้ป้ายแดงเลย
<laughs> อยากได้รถใหม่
เออ
บาส
ดูเห็นไหมผม
แล้วรถคันนี้ยังขี่ไม่พออีกเหรอ
มันไม่พอเดี๋ยวแสนคุณเอาไปขี่ได้เห็นไหมน่ะ
เอาเอา
นั่น
เอาแสนคุณ
แสนคุณจะช่วยพ่อแล้ว
เอาแสนคุณ
ไปเร็ว ไปเร็ว แสนคุณจะเอาคันนี้บ่ลูก
กันผม
โอ้
ของผม เฮ้ย
แล้วคุณจะไปซื้อให้ผมไหม
ฮะ
คุณจะไปซื้อผมไหมผมอยากได้รถดำอ่ะ
รถ
รถดำรถดำ
รถนี้รถรถรถคันนี้ขี่ไม่ได้เหรอ
ขี่ได้นั้นตัดหญ้า
เออ
รถดำอีกเอาไว้ขนขี้ช้างไปทิ้ง
โอ้เอารถดำเลย
ไว้ทิ้ง รถดำ
โอ้ทำไมมันขนาดจักจักบาทน่ะ
โอ้ย ล้านหาล้านหกไปแล้ว
บาท
เดี๋ยวผมไปเห็นไว้แล้วผมจะพาไปดู
คักเท
คุณจะไปกับผมไหม
ฮะ
ไปกับผมไหม ผมจะให้คุณซื้อให้ผมนี่
โอเคโอเค
รถดำรถดำ
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเอกสารเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บขี้ช้างเสร็จเราไปด้วยกัน เยี่ยมเลยบอก
โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปชมเอ่อ ที่ร้านเลยนะฮะ
เดี๋ยวพาไปดูที่โชว์รูม
เออเดี๋ยวพาไปดูที่ร้านเลยโชว์รูมเลยแล้วไปเตรียมเอกสารก่อนนะฮะ ทิกนะวันนี้เอามาเยอะแยะเลยอ่ะวันนี้มาเยอะแยะเลยอ่ะเอาเอาเอามาทำอะไรมาเยี่ยมอะไรโอ้ยโอ้ยดูดูมาทำอะไรอ๋อดูดูขวัญอุ้ยนะดูขวัญอุ้ย ทำอะไรทำอะไร
ไปผมเตรียมเอกสารเสร็จแล้ว
เตรียมเอกสารแล้ว
เออจะบอกรถดับเห็นบ่นี่
โอ
เออเออเออ้เออ ผมจะเอาจะมา
เตรียมพร้อมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแท้ๆเลย
เอาแต่แล้วรถดำเนาะคนมักเนาะ คนมักรถดำ
ปาน
ไปเราไปกันเลย
คักแท้วะ
เอาสิก็สิว่าส่งได้บ่นี่ ส่งได้บ่
มีเงินบ่ล่ะมีเงินบ่
ฮะ เงินมา เขาไม่ได้ไปซื้อสดเลยล่ะเขาไปผ่อนเอาเลย
เอาไปผ่อน เล่นบ่
เออ
โอเคโอเค
ไปเดี๋ยว ไปกันเลยกันเลยด้วยขับเลยที่ รถรถ
โอเค
เราออกรถดับแล้ว
ตื่นเต้นมากนะฮะตื่นเต้น เออตื่นเต้นมากเลย จะไปออกรถนะฮะจะไปออกรถแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะ
เดี๋ยวผมพาไปดูรถใหม่
เขาทำไมพามาที่นี่
เอ้า คุณไม่เห็นหมดรถดำ
ไหน
มาดูพามาดูใกล้ๆ พามา
ไหนดำดำ
นี่รถดำ คันใหม่ ป้ายแดงเลย
อ่ะ รถดำ ไหน นู่นบอก แมคโคร
นี่รถดำ
รถดำ
รถดำเลย
ค่อยดำ
เราจะไปขนขี้ช้างสิ นี่เราไปถึงเราเทลงอย่างนี้เลย เฮ้ยผมถามคุณอยู่ว่าเขาให้ออกเอกสารด้วยไหม
โอ้
คุณให้ผมมามาทำไมเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอา เมื่อกี้ผมไปถามเจ้าของร้านมาผมมาออกรถดำเนี่ย เขาเอาเอกสารด้วยบอก เขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เอานะแต่ว่า
รถดำโอ้รถดำของคุณ
อ๋อ อืม อืมดำเลย
โอ้เออดำเออมันก็ดำมีเบรกมือไหม
เออ มันมัน อืม
มีเบรกมือไหม
มีมีเบรกตีนนี่
อ่า
จะบอกมึง
โอ้เท่อยู่นะ
เออ อะไรดิ
มีมีเครื่องไหม
อู้มีรหัสสินค้าด้วยไหม อือ ที่ดีว่ะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
นี่ มีรหัสสินค้านี่คู่มือทะเบียนก็มีด้วย
โอ้มีทะเบียนด้วย
ป้ายทะเบียนเออ เดี๋ยวผมให้ดูป้ายทะเบียนนะ ศูนย์หนึ่งสาม นี่ศูนย์หนึ่งสามป้ายทะเบียนนะ
ไปทะเบียน
บาร์โค้ดก็มี
ไป
รหัสสินค้านี่
ไปเราไป
ล้อแม็กคู่ ล้อแม็กคู่สีน้ำเงิน
ไป เราไปทำเราไปทำสัญญากัน
เราผมไปเรียบร้อยแล้ว
ไป
เดี๋ยวไปถึง
ไปจ่ายเงินกัน
ไป ให้เงิน